โอเคครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Little Game เอ็กซ์ ทู Channel นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมมา มาเปิดตัวรถดัมสิบสองล้อนะทุกคนซึ่งหาดูได้ยากมากนะครับผมในเกม Construction ภาคสามนะทุกคนซึ่งหาดูได้ยากมากไม่เชื่อ หาดูใน YouTube ดูนะถ้าไม่เชื่อนะส่วนมากจะเห็นใน TikTok เป็นส่วนมากนะทุกคน แต่น่าแต่ว่าใน YouTube นี่ไม่มีเลยนะครับผมเออมีน่าจะมีช่องผมคนเดียวละมั้งผมก็ไม่รู้นะ เออก็วันนี้ซึ่งผมได้ไปซื้อมาเรียบร้อยนะทุกคนรถสิบสองล้อนี่ ซื้อมาแล้วก็เอามาจอดไว้บ้านรอรองานนะครับผมวันนี้ก็ปรากฏว่ามีงานนะทุกคนมีงานไป ไปแบบยังไงล่ะไปกับรถแมคโครนั่นแหละนะครับผมแมคโครของทีมงานเรานั่นแหละแล้วก็ไปขุดไปขยายสระแต่ว่าต้องใช้รถดัมทอยนะทุกคนเป็นงานทอยงานทอยปากบัวเขาจะทำสวน แบบมีเป็น feel แบบ เป็นร้านกาแฟนะทุกคนมีร้านกาแฟแล้วก็มีบ่อ บ่อหลายๆบ่อแล้วก็ มีอะไรแบบแล้วแต่เขาจะทำนั่นแหละนะทุกคนแต่เราเป็นคนทำนะครับผมเพราะว่าเขาจะเขาจะมีกิจการของเขานั่นแหละนะครับผมแต่เราเป็นคนทำให้นะทุกคนเออก็จะประมาณนี้นะผม อันนี้ก็เป็นสิบสองล้อนะทุกคนสิบสองล้อไม่ใช่สิบล้อนะนี่เป็นสิบสองโอ้ทุกคนน้ำลายคาคออีกแล้ว ก็วันนี้น่าจะมีไอ ในท้ายในคลิปอยู่นะทุกคนน่าจะเป็นไอมีไออยู่นะครับผม ก็ต้องขออภัยด้วยก็แล้วกันนะทุกคนล่วงหน้านะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ไอนะทุกคน I love you อะไรอย่างนี้นะโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับผมเออก็วันนี้ เราก็จะเดินทางกันเลยนะทุกคนผมว่าวับไปดีกว่าเนาะทุกคนมันจะไม่ได้เสียเวลานะครับผม เวลาทำมาหากินเนาะทุกคนโอเคมาเรียบร้อยนะครับผมนี่พอดีได้คิวเราพอดีเลยทุกคน ได้คิวเราพอดีเลย ได้คิวพอดีแมคโครจอดรออยู่นะผม อันนี้ก็ขุดเหมือนกันนะทุกคนนี่นี่ตรงนี้ก็ขุด แต่ว่าขุดตรงนั้นก่อนเพราะว่าเขารีบนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไปไม่ได้ ตรงนี้ค่อยมาเอาทีหลังนะครับผม โอ้ยอย่างนี้ทุกคน รถใหม่นะนี่ อีนอ ผมไม่อยากให้มันเป็นตอนนี้มาเป็นอะไรตอนนี้เนี่ย ขอย้ายไม่สมจริงแป๊บหนึ่งนะทุกคน อยู่ๆรถมันมันพุ่งแรงจัดเลยนะเมื่อกี้น่ะ สิบสองล้อแรงจริงว่ะทุกคน เอี่ยงวะ อยู่ๆไหลลงไปสิที่จริงใช้ไมโครช่วยได้อยู่นะแต่ว่ามันจะดินยุบนะทุกคนผมไม่อยากให้มันเสียรูปร่างนะผมเพราะว่าแมปนี้ผมจะแจกอยู่นะทุกคน แจกแต่แมปนะแต่ว่าสิบสองล้อมิได้แจกนะผมสิบสองล้อมิได้แจก แจกแต่รถเอ้ยแจกแต่แมป สิบสองล้อไม่ได้แจกเออประมาณนี้ แมปก็จะประมาณนี้นะทุกคนผมจะแจก จะแจกตอน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ sub นะครับผมตอนนี้ หนึ่งพันสองร้อย sub แล้ว อีกห้าสิบคนนะทุกคนห้าสิบผู้ติดตาม รอเอาแมปนี้ไปเล่นได้เลยนะครับผม โอ้มันน่าจะกระตุก ผมว่าแล้วไงทุกคนทำไม ทำไมมันมันออกจากกระตุกผมก็ว่าอยู่ผมลืมปรับภาพอีกแล้วนะครับทุกคน ตอนทำปกคลิปผมปรับภาพสุดหมดเลย แต่ตอนตอนเล่นผมลืมนะทุกคนลืมรีเซ็ตกลับ มันเลยจะกระตุกหน่อยนะครับทุกคน นี่เต็มแล้วไงเป็นยังไงล่ะทุกคน รอดูรอดูนะครับรอดูรอดู มันจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็ขุดยากอยู่นะทุกคนเพราะว่ามันเป็นตอไม้ขอนไม้เยอะนะครับผม ขยายสระ เขาเอาสุดบูมเลยนะทุกคนเอาสุดบูมเลยนี่ประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นเขาจะทำ ทำเป็นร้านกาแฟร้าน อะไรของเขาก็ไม่รู้แหละ นี่ทุกคนสิบสองล้อของเรานะครับผมสิบสองล้อของเรา เราจะเทตรงที่มันมันไม่เสมอกันนะทุกคน เทตรงที่มัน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 ต่ำกว่าเพื่อน สิบสองล้อคันนี้มันน่าจะเคลื่อน เคลื่อน มันน่าจะ อะไรวะเขาเรียกยังไงล่ะ เคลื่อนตัวสี่ล้อหรือเปล่าวะทุกคน ของตอนของตอนสิบล้อน่ะมันมันเคลื่อนมันเคลื่อนมันเคลื่อนมันเป็นมันใช้แรงแค่ล้อล้อหน้าสองอันนะทุกคนแต่นี่มันไม่รู้ว่ามัน มันยังไงล่ะผมก็ไม่รู้ อ๋อตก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 พระเจ้าโอ้ baby fucker โอ้เกือบตกแล้วไงเฮ้ยมันมันขับเคลื่อนเออเขาเรียกว่าขับเคลื่อนใช่สิ ตอนเป็นสิบล้อน่ะมันขับเคลื่อนแค่ล้อหน้าสองสองล้อน่ะทุกคนแต่ว่าสิบสองล้อมันขับเคลื่อนขับเคลื่อนล้อล้อกลางน่ะทุกคนเอ้ยไม่ใช่ล้อกลางตรงนี้นะนี่นี่ล้อล้อของข้างหลังน่ะทุกคน ล้อข้างหลังของตรงกลางเฮ้ยจะเรียกตรงกลางก็ไม่ใช่ มัน ตรงกลางมันมีสองอันนะทุกคน ทุกคนก็น่าจะไม่เข้าใจหรอกนะครับผม มันขับเคลื่อนขับเคลื่อนสี่ล้อนะทุกคน สิบสองล้อคันนี้ แรงแรง โม้เยอะไม่เป็นงานเป็นการอะไรเลยพระเจ้าช่วยเอ้ย วันนี้ก็ได้ดูแต่เพื่อนไปสอบนะทุกคนเรานั่งเงาๆอยู่บ้านนะครับผม โควิดทำอะไรเฮ้ยโควิดแบบดีสุดไม่ต้องติดนะทุกคนถ้าเป็นไปได้นะ มีวันแรกแหละทรมานที่สุดนะครับทุกคน ปวดตามเนื้อตามตัวไปหมดแล้วก็มีไข้ขึ้นสูง ตอนนี้ก็ไม่มีไข้มีแต่ไอแล้วก็เสลดนะทุกคน ขยายสระขยายสระยาวๆนะครับผมไม่ใช่ยาวๆหรอกสั้นๆ เจ๊แกไม่พอใจนะเจ๊แกไม่พอใจก็เลยมาขยายให้นะครับผม โอ้ยมันติดกระบะ สีรถคันใหม่ถลอกหมดแล้วลูกพี่เอ้ย ถมหลุมนั้นแป๊บหนึ่งนะทุกคน ขออนุญาตถมหลุมแป๊บหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊จะเดินตกหลุม หลุม หลุมอะไรล่ะเขาเรียกหลุมอะไรทุหลุมทิ้งทิ้งขยะ เวลาพักเที่ยงกินข้าวเที่ยงแล้วก็ไม่มีที่ ที่ทิ้งนะทุกคนก็เลยขุดถมนะผมขุดแล้วก็เอาขยะลงไปทิ้ง ว้าวขอนไม้ใหญ่ตัวนี้ ขอนไม้ถ้ามันขยับได้เนี่ยโอ้โหผมบอกเลย ผมจะเล่นให้เละเลยนะทุกคนเฮ้ยหินหินตอนนั้นเดี๋ยวผมจะจะยกใส่ ยกใส่รถดำอยู่นะทุกคน โอเคเต็มเรียบร้อยนะผม เนี่ยสิบสองล้อเรา น่าจะได้วิ่งออกข้างนอกอยู่นะทุกคนเพราะว่าตรงนี้มันใกล้จะเต็มแล้วเพราะว่าเราถมมาเยอะแล้วนะครับผม มันเราน่าจะได้ไปไปวิ่งข้างนอกนะหมายถึงวิ่งข้างนอกคือวิ่งให้ชาวบ้านนะทุกคน หัวหัวสิบสองล้อมีแรงไหมนี่ เออมันติดนะทุกคนมันติดนิดนึงนะครับผม ตรงท้ายนี้ผมก็จะทำให้มันเป็นคันนะทุกคนเป็นคันให้เวลารถให้รถแบบขี่ได้สบายๆนะทุกคนรอดูตอนจบนะทุกคน ตอนนี้ยังดูไม่สวยหรอกเราดูตอนจบ มันมันตอนนี้มันก็จะเป็นแบบขรุขระอยู่นะทุกคน ตอนท้ายๆมันถึงจะเรียบนะครับผมผมจะเอารถบดมาบดเลยนะทุกคน ทุกคนเออทุกคนทุกคน ตอนนี้ก็ใช้แมคโครคันเดียวก่อนนะครับผมใช้แมคโครคันเดียวก่อน งานไม่ได้งานไม่ไม่ใช่งานใหญ่งานโตนะทุกคนมันเป็นงานเล็กๆแล้วก็ใช้แค่พี่แคทนะครับผมพี่แคทคือรถที่แบบออกงานบ่อยที่สุดใน ในในช่องเลยแหละ เป็นรถที่ออกงานบ่อยที่สุดนะครับผม เพราะว่ารถคันนี้มันสมบูรณ์ที่สุดนะทุกคน เหมือนรถจริงมากที่สุด ที่จริงกระบะมันก็เท่าสิบล้อนั่นแหละนะทุกคนแค่มันขยายช่วงมันออกแค่มันเป็นมันเป็นสิบล้อเอ้ยสิบสองล้อมันไม่ใช่สิบล้อ ขยายช่วงให้มันยาวออกนะทุกคน หรือว่าเท่ากันปะแค่ใส่แค่ใส่ล้อโอ้ยไม่ใช่ดอกนี่ มันช่วงมันยาวกว่ากันอยู่นะครับผม เอาไปเท่านี้แหละ เดี๋ยวผมตักสแตนบายไว้รอแป๊บหนึ่ง ป๊บ เวลาจอดแมคโครแล้วมันดินจะยุบนะทุกคนผมโคตรไม่ชอบเลย ไปไปไป มีแรงไหมท่านโอ้รถแรงอยู่นะทุกคนดูถูกไม่ได้นะนี่ เบรกเบรกเบรก เบรก พูดถึงก็เบรกยากเหมือนสิบล้อเหมือนเดิมนั่นแหละแค่ มันขับ ขับแล้วมันจะ ขึ้นเนินได้แบบยังไงล่ะมันมีล้อค้ำหลายล้อนะทุกคน โอ้มันทำไมมันอันนี้แรงจัง แน่ พูดยังไม่ขาดคำเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถมหลุมนี้ทุกคน โอ้อะไรเนี่ย โอเคนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยก็แล้วกันนะครับผมขอให้มันติดอยู่ตรงนี้แหละนะทุกคนบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ